หลง
เหลืองอยู่ใส่ บักหยังเก็บบักหยังอยู่ เก็บบักหยังอยู่
มะเขือ
บักเขือ
โอ้ใหญ่
โอ้ยบักเหลืองมันต้องเอาเอาไว้ให้ยายเฮ็ดแนวพูน่ะ
เอออันเลี้ยงๆไว้ถ่ายเฮ็ดแนวลูกอย่าเอา
พูน่ะ เห็นบ่สองหน่วยเห็นไหม นี่แม่ลาลูกนี่นี่นี่หันก่อน
ยายบ้านได้กล้าไม่ซื่อๆ
นี่แม่ เอาไปใส่กระคู่ก่อนไปเต็มมือแล้วไป
เพราะว่า
บักเขือว่าติ
อืม นั่นเด้
อย่าเพิ่มไปเก็บต้นนั้นบอกให้ใส่กระคู่ก่อนแม่นี่อยู่นี่ก็มีหันนี่หมดอยู่แม่อ้วน นี่แม่ นี่ เก็บจังไดนี่หน่วยหนึ่ง
เอาเอาไปนำกัน
นั่นหน่วยหนึ่ง เจ้าตาเด็กหน่อยยังตาเด็กหน่อยก็ขี้ไหล เอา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 ลมลุกคุกคานเอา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 ตื่นเต้นเก็บมาเขียเอาเอาเอา
มายามยายบ่มีตังค์ไปแล้วคนละบาท
หน่วยเหลืองๆไม่ต้องเอาเด้อเอาไว้ย้ายเห็ดแนว
โอ้ยเขียว
ค่ะ เหลืองๆไม่ต้องเอานะคะ
มันยังไม่สุกเหรอ
เหลืองๆนะมันสุกแล้วเอาไว้ให้ยายทำพันธุ์ แล้วยายจะเอาเม็ดมันไว้ไว้ก้าอ่ะใส่ ใส่กระคุ ตรงนี้มีไหมดูสิ ดูสิ
คุณป้าบอกทั่วคม
มองเห็น
<laughs> บ่เห็นพุ่นต้นหนึ่งพุ่นน่ะ
ป้าบอกทั่ว
ข้ามไปพุ่นน่ะเห็นบ่ ระวังมือนเห็นบักเสียมบ่นั่น มือนเด้ พุ่นพุ่นไปต้นพุ่นก็สั่นไปหนูหนูไปต้นนู้นนู่นนู่นไปต้นนู้นนั่งงั้น
ว้าวเห็น
อืมเห็นงูหนูเก็บ
อย่ากันพากันนะเฮ็ดมาเฮ็ดตัวมาปลูกมาตัว
หลายบ่ หลายบ่
เหลืออยู่
บางยัง
มะเขือ
<laughs> อีสานเรียกว่าอะไร
มะเขือ
บักเขีย
มะเขือ
<laughs> เขีย
มะเขือ
ไม่มี
นี่สามหน่วยสี่หน่วยพุ่นเอาใส่กระคู่ก้อนถ้ามันเต็มมือเอาใส่กระคู่ก้อน
โลกเบิดยังวะ
เอากระนั่งเนี่ยกระก้มลงในมือ เห็นบ่พุ่น เปิดเบิ่ง เห็นบ่
มะเขือมันเป็นหน่วยยังไงมะเขือน่ะ
<laughs> มะเขือบ่พุ่น เห็นบ่ลูก
เออ
ฮะ นั่นเด้หน่วยนี่แม่
นี่ไง
นี่เด้
มื้ออื่นมื้ออื่นนั่งเบิดมือนะเฮา
อ๋อ
แม่สิ
อืม
เกี่ยวเขาให้
หนูเห็นไป
ได้กิน
หมดหรือยังคะลูก
อืม
บ่ได้ไปต้อน
หนูมันหมดแล้ว
เออ
พี่น้องผู้ละต้นละหยังแน่ยามเฮ็ด
หาคนนี้ก่อน ไม่มี
เราลางลื่นประหลาดนะ
อ๋อ
นี่แม่จะมาเอาต้นนี้น้องมาเอากับแม่ไหม
เกี่ยวน้ำตาลแล้วเราก็
มันเป็นไง
ลุย
หนูอยากไป
น้องเอาไปใส่กระคุมันจะลื่นเดี๋ยวแม่จะเก็บเอง
จะมือได้ลูก
อื
เดี๋ยวมันจะลื่น
มไม่
มันเป็นยังไง
หนูจะ
เอาไปใส่กระคุก่อนไปห้างนั้นอ่ะมาเดี๋ยวไปใส่กระคุก่อนไป
มันจะหัวทิ่มบ่ มันจะหัวทิ่มบ่
มา โอ้ยนั่นนั่นนั่น มันยังเป็นคนเขียมๆอยู่ ก้าวขาบ่ต้องไปยกละท่อนะก้าวขาแม่เออ
ปลาเขาตัวเมื่อไหร่
นะ เอาเก็บบัดนี้มีบ่
เป็นไง
หาเบิ่งดีๆหาเบิ่ง
หาไป
นี่เด้ โอ๊ยมันเสียแล้วบ่ต้องเอา โอ้ยุง ฮะใส่
เฮ็ดหยังบ่ทันได้
ตาดีแท้
มันหยัง แค่คือหยังนี่แม่เปียวโตไปปลูกบ่
กูกูตาดี
ตาดีหมดแล้ว
ผักบัวแบงน่ะ
หมดแล้ว
บอยมันมัน
ฮะ
นั่นต้นหนึ่งเนาะ
หอมแบง
นี่ต้นหนึ่ง อันนี้คุ้มมันต้นบุกทั่วคุ้มมัน
หอมแบงแม่อันแม่ป้าให้แม่เอาบ่
นี่ ฮะ
หอมแบง
หอมแบงอยู่ใส่
อันแม่ป้าเอาให้แม่อยู่ห้างมันเฮียนเพิ่นน่ะแม่
ยุงกัด
มาหาแม่มึงแพ้แม่
เนาะ
มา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  อ๋อ
เชี่ยอย่าไปฟาดเดี๋ยวโดนผักยายนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาไม้ตามาเล่นได้บัด
ข้ามไป
ไม้ตาโยน เตาท่านนะ ให้คีบมันนั่นขึ้น
ไหน โชว์สิคะป้าแก้วเก็บได้เยอะไหม ฮะ
เอามาตรงไหน
ไปไปโชว์สิในกระคุ โอ้มีโหระพาด้วยยาย
เฮ้ยลูกกับมันละ
ยายยายเก็บโหระพาด้วย นี่ โอ้
อีแม่ลิ้น
<laughs>